แล้วนะครับช่องใหญ่โอ้โหครับล่าสุดนะครับได้ข่าวว่าทะลุครึ่งล้านนะครับผม ทะลุครึ่งล้านนะครับ ยอดทำบุญนะครับ โอ้โหดูนะครับ พลัง FC นะครับ สายบุญ สายบุญทั่วทุกสารทิศนะครับ ยอด600,000กว่านะครับโอ้โหยอดกฐินไม่ธรรมดานะครับ เอาไปดูบรรยากาศด้านบนศาลานะครับผม
ใครที่หิวข้าวแล้วก็
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ทานข้าวให้
FC นะครับผม
อร่อยอร่อยนะครับ ให้อร่อยนะครับกับข้าวของบ้านด่านม่วงคำนะครับ
โอ้ยอดกฐินเยอะมากนะครับก็อนุโมทนาสาธุ
โดยเฉพาะตำแมงแคงนะครับ
สาธุสาธุกับ FC ทุกท่านนะครับสายบุญทุกๆคนที่
โอ้มีบ้านนี่แหละได้กินแมงแคงตัวน้อยๆที่แรกผมนึกว่าจุจีครับ
ร่วมทำกฐินที่วัด ด่านคำม่วงนะครับโอ้
มีคุณวันชัยนะครับ คุณวันชัย และก็คุณนิตยาต่อยอดเข้ามาอีก100
นี่ครับบรรยากาศนะครับผม
ล้านบาทสาธุนะครับ ก็เป็นมหากฐินนะครับที่สายบุญหลั่งไหลเข้ามานะครับ ทำบุญที่วัดด่านม่วงคำนะครับ
โอ้ยอดทะลุครึ่งล้านนะครับ
ศาลาการเรียนหลังนี้นะครับ
ทะลุครึ่งล้าน
ลุงพลป้าแตนเข้ามาครั้งแรกนะครับ รู้สึกถึง ความสามัคคีของชาวบ้านนะครับ ที่ ตั้งหลักปักฐานนะครับ ที่ บ้านด่านม่วงคำนะครับ มีความสมัครสมานสามัคคีนะครับ ถึงได้ ศาลาการประเรียนหลังใหญ่ขนาดนี้นะครับ ซึ่งเป็นภาพที่ประทับใจนะครับ
ป้าครับยอดเท่าไหร่นะป้า
และก็ได้พูดคุยกับผู้ใหญ่สมชายนะครับ
ยอดเท่าไหร่นะป้า
ท่านก็จะ
600,000
อนุรักษ์นะครับ แล้วก็
607ใช่ไหม
เก็บศาลาหลังนี้ไว้ให้ลูกหลานได้เห็นนะครับคุณงามความดีที่
607 อ๋อยังไม่นิ่งเนาะ
ปู่ย่าตายายนะครับลุงป้าน้าอา
แต่ก็ประมาณ 600,000 กว่าโอ้โห
ที่ได้ทะนุบำรุงนะครับ สร้างศาลาการประเรียนหลังนี้ขึ้นมานะครับให้ลูกหลานได้เห็นได้ชื่นชมนะครับ
ยังไม่กินเลยป้ายังไม่กินเลย
ในความรักสามัคคีของชาวบ้าน
โอ้โห 600,000 นะแม่ชิด
ที่เกิดขึ้น นะครับ ส่วนศาลาละ
ก็เป็นยอดรวมนะยอดรวม
การเรียนหลังใหม่นะครับ ก็จะเป็นการร่วมแรงร่วมใจของ
ก็มาทุกสายนะครับดูต้นกฐินนะเพียบเลยนะครับด้านหลัง
คนรุ่นใหม่ที่จะสืบสานนะครับ วัฒนธรรม ของบ้านด่านม่วงคำต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณ ชาวบ้านด่านม่วงคำ ที่ เคารพ และน่านับถือทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงพลป้าแตนขอบพระคุณท่าน เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้การต้อนรับ ทีมงานยูทูบเบอร์ สายลุงพลที่เดินทางมาร่วมทำบุญในครั้งนี้ อย่าง อบอุ่นนะครับ
ยอดทะลุครึ่งล้านนะครับผม
มีรอยยิ้มทุกครั้งนะครับที่ได้เจอหน้ากัน ก็ โอกาสหน้าเราจะ มาร่วมทำบุญกันอีกนะครับ กันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าศาลาการเรียน
มีความประทับใจมากเลยครับ
จะสำเร็จนะครับ
ที่พี่น้อง
ก็ภาวนานะครับ
ก็ FC ต่างๆของลุงพลก็มาสนับสนุน
คุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวราชเจ้านะครับ
แต่ก่อนนี้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับ
เราก็ทำกันอยู่บุญกฐินแต่ปีนี้รู้สึกว่ามีความ
ปกปักรักษา นะครับ ครอบครัวของ
ศรัทธาเนี่ยมันมากมากขึ้นครับแล้วก็
FC ผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกนะครับ ที่ ได้ร่วม
ทุกคนก็อยู่โน่นอยู่
ทำบุญในครั้งนี้นะครับ
ข้างล่างก็มีอะไรต่างๆ
ก็
ฝากศรัทธามาตลอด
ขอให้ทุกท่าน
อันนี้แค่ยอดในบัญชีนะครับ
มีความสุข
ครับผม
ไม่รวมยอดกับต้นตรงนี้นะครับ
สมหวัง นะครับในทุ
ครับผมยังไม่ได้รวมนะ
อ๋อยังไม่รวมเหรอ
กสิ่งที่ปรารถนา
ยังครับ
ที่
นะครับ
อันนี้
ลุงพลป้าแตนขอขอบพระคุณมาณที่นี้
ตั้งมันยังไม่รวม
ยอดที่รวมก็คือยอดเงินในบัญชี
นะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ที่ FC ทั่วโลก
ครับ
แล้วก็ FC
ครับพี่น้อง
ทั่วโลกโอนเข้ามา
ทุกสายทุกสาย
ก็
ทุกสายทุกสายท
ครับ
ี่โอนร่วมมาในบัญชีวัด
ลุงพลป้าแตนนะครับก็ขอ
ครับ
ไปทั้ง FC ลุงพลแล้วก็
เชิญ
FC ทั่วโลกมาในบัญชี
ขึ้นทางพี่น้อง
600,000
ได้แล้วนะครับ
ครับครับ
ต้นที่เราถวาย
ยังไม่ได้นับเลย
ครับผม
ยังไม่นับเลย
ครับนี่ท่านกำนันนี่
ครับ
ครับกำนันสวัสดีครับ
เชิญ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำนันรู้สึกไงบ้างครับที่กฐินตอนนี้ปีนี้ทะลุเป้าไหมครับ ครับโอ้
ลุงพล
ทะลุเป้านะกำนันเนาะ
ครับดีใจมาก
อยากให้ลุงมาทุกปีบ่
ลุงพลไปถวายท่านพระครูอีกครั้ง
ครับ
อยากให้ลุงป้ามาทุกปีไหม
หนึ่ง
ยินดีครับ
ท่านสจ
ยินดีนะครับเนาะ
ได้
ผมนี่จะให้มา
ไปแหละใช่ท่านเข้าไปแหละ
3 เดือนต่อครั้งเลย
นะ
ท่านเข้า
ความประทับใจ
แหละ
ปีใหม่เนาะ
ความประทับใจ
ปีใหม่
ปีใหม่กับสงกรานต์
โอ้ครับ
ทุกไตรมาส
นี่
อันนี้
เลยนะ
โอ้นะ
สุดยอดครับเป็นสุดยอดเลยลุงพลจะไปถวาย
ทีมงานลุงพลนี่เข้มแข็ง ยูทูบเบอร์ ถ้าเป็นผู้ชายนี่เขา
สุดยอดแล้วดีใจ
คัดเอาหรือเปล่า มีแต่คนหล่อ
ท่าน
อ่า
ผู้หญิงมีคน
ให้ความหวัง
อัน
สวยๆ
ว่า
นี้ท่านผอ.เตา
คัดหรือเปล่า
เราจะท่านจะได้
งอยอดีตช่วงนี้ลุงพลดังๆที่ไปร้องเพลง
ครับ แล้วอยู่เตางอยพัด ตอนผมเป็นผอ.เตางอยพัดเนี่ยลุงพลจินตลาขึ้นร้องเพลงบนเวทีอยู่
ได้ ให้ความหวังบอกว่าท่านจะมาร่วมอนุโมทนาสร้าง
แม่นี่
เนี่ยผมนั่งอยู่ข้าง
ศาลา
ขอบคุณ
ล่างอยู่
วัดด่านม่วงคำให้เสร็จก็สาธุนะครับขอ
ผอ. มากๆนะครับต้อนรับอย่างดีเลยขอบคุณนะครับ ต้อนรับพวกเราอย่างดี
มอบไม้ส่วนนี้ให้ผู้
ขอบคุณมากเลย
นะครับก็ยินดี
กิน
ครับเดี๋ยว
ด้วยนะครับกับผู้หลัก
ได้
ยินดีกับทางวัดนะครับ
ผู้ใหญ่
ดำเนินการต่อพูดจากับพี่กับน้อง
ยอดนะครับยังไม่ทางการนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ทหาร
งานบุญบ้านเรา
ทหารรู้สึกไงบ้างครับ
สัมภาษณ์ทหารหน่อย
ยอดที่ทะลุเป้ารู้สึกไงบ้างครับ
เกินครับเกิน
เกินเป้าใช่ไหม
เกินคาด
บุญบ้านด่านม่วงคำทุกปีจะเป็นแบบนี้แหละครับ
นมัสการพระคุณเจ้านะครับ แล้วก็ขอ
พูดตุ่มตุ่มโฮม
ยอมือเสิร์ฟผู้ญาตายายผู้หอมหกขาวทุกผู้ทุกคนนะครับ
พี่น้องอยู่บ้านไก่บ้านไต้บ้านเหนือบ้านเหนือมาเบิดครับ
มาหมดเลยครับ
ส่งนี้ก็กินข้าวกับเมื่อแสบไหน
ครับยูทูบเบอร์ปีแรก
ปีแรก
จากผ้าเลิกมีได้อ่านแกงเนวกะ
ผมคนโหลูกย้อนไปแล้วหลาย
ติ๊กต้อยกินนะครับ
ให้ความสำคัญ
ปลื้มใจ
ปลื้มใจครับให้ความสำคัญ
มื้อนี้สมผมกะ จะมาอ่านรายละเอียดคร่าวๆเพื่อฟังนะครับว่า
ในความสำคัญในประเพณีของ
ตอนนี้ยอดของเฮา
อุทัย
ครับของผู้ไทยกะตะ
ยังมีท่านได้นิ้งนะครับกะ
นะครับขอบคุณหลาย
กำลังเทปัจจัยกันว่า
ๆเด้อยูทูบเบอร์ทุกคนเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
เฮามีปัจจัยมาทางสายเลอแหน่นะครับ
แต่ยูทูบเบอร์มีแต่คนหล่อเนี่ยผมตีนิดเดียว หล่อเกินไปเอาความมากเรา
อันแรกนะครับท่านแม่ว่า
แต่ไม่สู้คน
ครับ
ผู้เอกบุญมองเมื่อละสาธุเอาไหน
นี้นะครับ คนนี้จะหลอกกว่าผม
นะครับยอดนะครับเป็นบุญ
อ่
เพราะว่า
สามัค
า
เป็นผอ
คีของ พี่น้องลูกหลานพระบ้านด่านเมืองคำของเฮาแล้วก็
ใน จังหวัดสามจังหวัดเนี่ย แกเป็นผอหมดนะครับ
มีพี่น้องหลายมองแล้วก็มีทาง
ผ
อ๋อ
กลุ่ม
อโรงเรียนนะครับ
เตางอยที่ไหนครับ
FC ลุงพลป้าแตนพร้อมนะครับ
เตางอยพัฒนาศึกษา
การศึกษา
ครับที่ทางมาที่
ปีนี้ที่เฮามีรูปแบบพิเศษที่เฮาเอ็ดต้นกันนะครับ
จินตลามาร้องเพลงครับลุงพลขึ้นเวทีเนี่ยอยู่ด้วยกัน
ต้นกันของลูกหลาน
อ๋ออยู่ด้วยกัน
แต่ผมเป็นผู้ชม
พี่น้องผู้ไทยที่เฮาได้ทั้งหมด
ผมก็เสียมาแล้ว2 ปีแล้ว3 ปี
อยู่ช่องป้าแตนใช่ไหม
350,134 บาทสา
ครับ
ธุ
จับได้อยู่คนนี้เนี่ยจับได้
สาธุนะฮะ
ขอบคุณครับ
นะแต่ละจุ้งแต่ละเฮือนแต่ละซ่านเฮาเอ็ดบุญได้ต้นกันให้เฮาได้ 300,000 นะครับ
ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศด้านข้างนะครับผมนี่เป็นความรู้สึกนะครับของ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในหมู่บ้านนะครับผม
ให้เฮาร่วมกันเพื่อละประมาณ500 บาทนะครับได้ทั้งหมด
เนี่ยบรรยากาศนะ
148,911 บาทสาธุนะฮะ เงินลูกหลานให้เฮานะครับโอนเข้าบัญชีแและก็ขายทุ่งพร้อมทุ่งนี้ยังเลิกบูชาได้นะครับให้มันยังมีเห็นสื่อจองนะครับบูชาทุ่งกฐินจะเป็นสิริมงคลตะเฮินลูกหลานให้เฮาโอนมาจากกรุงเทพกรุงไทยอีก 6,659 บาทขอพ่อแม่ที่อยู่ตะเฮินอายุมั่นขวัญยืนนะครับ
ครับลุงก็ทานข้าวนะครับผมทานข้าว
แล้วก็มีสาวของลุงพลป้าแตนยังมีพันเดนิกนะครับยังมีพันเดนิกโอนเข้าบัญชีวัดเฮาอยู่ที่ 51,723 บาทนะครับสาธุนะครับกินข้าวก็เมื่อ600,000 700,000กับกินแสบแน่นอนนะฮะปีนี้เป็นบุญกุศลของไทเฮาอีหลีนะครับ
บรรยากาศล่าสุดนะครับก็ฝาก
นะไทเฮาก็ได้ 400,000 500,000 นะฮะเอ็ดตรงเอ็ดการปีหน้าเอามือเนาะ
อนุโมทนาสาธุบุญนะครับ กับสายบุญทุกๆท่านนะครับ สายบุญทุกๆท่านในวันนี้นะครับผม
ปีหน้าเอามือและเอ็ดตรงเอ็ดการมาอีกเอ็ดนี้เนาะ กินข้าวพะแรงที่กะแสบเลยเนาะครับพี่เบา
อบอุ่นมากนะครับอบอุ่นมากนะครับทุกคนมีรอยยิ้มนะครับ
แสบนะฮะได้กินหลาบปลาน้ำโขงพร้อม
ทุกคนมีรอยยิ้มนะครับวันนี้
ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับที่เอ็ดอันกินไป
มีเสียงหัวเราะ ของสายบุญทุกท่านนะครับผม
ลงกันกินตอนแรกเลยเต็มหม้อเต็มไหนะครับ นะฮะบูซ่าได้เด้อเดี๋ยวที่ได้ที่ตามรายละเอียดแล้วจะได้เรียนเชิญคุณครูสำเริงต่อนะครับ ขอเรียนเชิญคุณครูสำเริงนะครับปัจจัยตอนนี้ประมาณ600,000นะครับ600,000แต่ยังไม่ได้นิ่งนะครับเราจะมาแจ้งรายละเอียดที่เธอหนึ่งนะครับ คุณไทยกินข้าวแสบนะครับ คุณไทยมีได้ยินไหมคุณเคยแบบนี้กินข้าวแสบอยู่เนาะแสบแล้วอยู่บ้านด่านโมนบ่โมนได้เนาะอยู่บ้านเฮาเลือกไปทางเลิกได้เนาะแบบนี้
อัปเดตล่าสุดนะครับลุงพลก็ทานข้าวนะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ มี พี่อนุวัฒน์แล้วก็ ป๋านิ่มนะครับป๋านิ่ม
เรียนเชิญคุณครูสำเริงครับผม ครับผมเรียนเชิญผอธีระครับ
ได้ครับ
ครับเมื่อกี้ลูกศิษย์นะครับคุณครูนิติชัยมงคล
โอเคนะครับอัปเดตล่าสุดเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ
ก็ได้ประกาศ จำนวน
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ
ปัจจัย